มืดมาก
เฮ็ดสมุนไพรนะยาย สิไปยากอิหยัง อืม แต่ไปต้มกินให้มันสุก
คิดว่าเด็กคหกรรมก็จะคงมาโซนนี้อ่ะ
อืม
แต่เขาไม่ได้มีพื้นฐานสันดานเหมือนพวกเราปะ ไม่ได้เหมือนพวกอีแม็กมาปะที่แบบว่า จะไอเนี่ย
นี่ อันนี้ก็ใช่นะเนี่ย ข่า ข่าบ้าน ข่าบ้านเราไหมยายเนี่ย
เออ
เธอดูสิ
มึง
เปิดก็มี
ดูไปดูมากล้องกูก็สวยอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
นี่ อันนี้เขาเอาไปทำอันนั้นน่ะ
ตัดดอกไม้เหรอ จัดดอก
บ่แม่น
นี่นะครับ มาเที่ยวให้แล้วนะ
นี่นะคะ เป็นหน้าแบบธรรมชาติอย่างเราเราก็ต้องมาเที่ยวแบบอย่างงี้นะคะ
เออ นี่คือพิธีกรหลักช่องนี้
ค่ะ
สวยมาก ตอนกลางคืนยิ่งสวย มึงไม่ถ่ายรูปเหรอ ต่อนะครับ อุ้ยจะไปทางไหนดี ซ้ายหรือขวา ซ้ายหรือขวา ขวาละกัน เริ่มก่อน มึง เขาเป็นพี่น้องกันหรือเขาเป็นแฟนกันวะ
ยาย จะเป็นพี่น้องอะไรเธอก็ดู อุ๊ย อันนี้เหมือนยูมาชี
เออ
จะเป็นพี่น้องอะไร
อาจจะเป็นพี่น้องกันคนละแม่ก็ได้
คนละ
คนละแม่ว่าซั่น
คนละแม่เลย
<laughs> โอ๊ย อิจฉาจังเลยอะ
สู
ทำไมเขามากันเป็นคู่วะเออ
อุ้ยหน้าตาดีแค่ แบบคนขาวๆ
ทำไมเขาได้แฟนหล่อจังเลยอะ ตัดภาพมาที่เรา เราไม่ดีตรงไหนอะ ดูหน้าพวกเราสิ
สวยจะตายไม่ไม่ได้พึ่งหมอเลย
เออ เขา เราไม่ดีตรงไหน ทำไมไม่มีใครสนใจเลย แล้วนะครับ เราไปต่อกันนะครับ เมื่อกี้นี้เราไปทางขวา นี่ดาราประจำช่องของเรา น้องอันเดอร์ <laughs> น่ารักจังเลย ชื่ออะไรครับ <laughs> ชื่ออะไรครับ
คิด คิด
<laughs> นี่นะครับ เมื่อกี้นี้แซวเด็กไปกลุ่มหนึ่ง ตรงนี้สวยมาก แต่ว่าตอนกลางคืนน่ะ กล้องไม่ดีอ่ะ <laughs> ถ้ากล้องดีจะสวยกว่านี้มากอ่ะ อยากให้ทุกคนได้มาเห็นเองนะ นี่จะเป็น
ธรรมชาติกลางกรุงนะคะ
นี่จะเป็นคลิปสั้นๆ รับชมอย่างเดียวนะฮะ อุ๊ย มึงข้างล่างมีว่ะ เนี่ยตรงใต้สะพานน่ะ
ไหน
นี่ตรงใต้สะพานน่ะ มึงมาดู ข้างล่างนี้มีลานอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งเราไม่รู้ เราเอาไว้ อี พี ถัดไปละกัน เพราะว่าดาราประจำช่องเราเริ่มวินแล้ว เหนื่อยอ่ะ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะ คือเดินมาทั้งวันแล้วอ่ะ อยากให้ลูกมึง อยากให้มาเห็นจริงๆ มันสวยว่ะ แต่ว่ากล้องเราอาจจะถ่ายออกมาไม่ดีเนาะ
อันนี้มันคืออุ้ยยังที่ต้นข้าวโพดนี่แหละ
อ้อยปะ
หรอ ไม่ใช่
ข้าวโพดไม่ใช่ เออ ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะฮะ อ้อย
หรอ
มึง search Google เดี๋ยวนี้ กูก็ไม่รู้ กูก็ แต่กูไม่ใช่ข้าวโพดแน่นอน
ย่ามันเหมือนข้าวโพดข้าวโพดก็ต้องแบบนี้แหละ
อุ๊ย สวยมาก
มันคือน่ากลัวแท้สู่เข้ามา
เอ้ย นี่ไง นี่ไง เห็นแล้ว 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 ขออนุญาตข้ามนะจ๊ะ ตอนกลางคืนสวยมาก นี่คือดาราประจำช่องของเรา วีนละหนึ่ง <laughs> อย่าวีนส
ตอนกลางคืนเราก็มาเดินป่าเดินเขานะ
ิ เออ ป่ากลางกรุงเทพนะจ๊ะ แอบร้อนอยู่เด้ มันกลับกล้องยังไงวะ iPhone กลับกล้องไม่ได้เลยเนาะ
มันกลับไม่ได้
เดี๋ยวนะ